ครับวันนี้ครูอ๊อฟนำเที่ยวนะครับ จะขอแนะนำสถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ในเขตโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ห้าสิบห้า จังหวัดตากนะครับ สถานที่แห่งนี้ถูกเรียกว่าสวนหินนะครับ ก็จะมีหินต่างๆมากมายนะครับ ที่ถูกรวบรวมไว้ที่นี่นะครับ อ่า ตรงนี้จะเป็นป้ายสวนหินถิ่นเมืองตากนะครับ แต่ว่า อ่า ครูอ๊อฟถ่ายกล้องสลับกันก็เลยมองไม่เห็น นี้นะครับ อ่า ก็เป็นหินนะครับ ก็จะมีป้ายบอกด้วยนะครับ ว่าเป็นหินชนิดไหนนะครับเนี่ย มีหินเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ให้ชม อันนี้ก็แร่โซเดียมนะครับ อ่า สวนหินถิ่นเมืองตาก ก็จะรวบรวมหินนะครับ ที่ค้นพบในเมืองตากนะครับ เอาไว้ที่นี่นะครับ ก็ที่นี่ก็น่ามาเที่ยวมากนะครับ ก็ให้มีร่มไม้นะครับ แล้วก็เห็นเงาของใบไม้ใบหญ้าเต็มไปหมดนะครับ มา อ่า เหมือนว่าเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจนะครับ และข้างหน้านู้นนะครับ ที่ผมกำลังจะเดินไปก็เป็นร้านกาแฟกอไผ่ ซึ่ง อี พี ที่แล้วนะครับ ก็นำเสนอร้านกาแฟกอไผ่ไปแล้วนะครับ วันนี้ก็มานำเสนอสวนหินนะครับ ซึ่ง อ่า นะครับ เราอาจจะสั่งกาแฟแล้วก็มาเดินจีบดูสวนหินรอบๆนี้ก็ได้นะครับ ก็ทำให้เรามีความสุขอีกอย่างหนึ่งนะครับ อ่า ที่มีอิฐบล็อกประสานวางไว้นะครับ แล้วมีก้อนหินทับอยู่ข้างบนนะครับ ก็จะเป็นก้อนหินชนิดต่างๆ รอบๆตัวครูอ๊อฟนะครับ อ่า นะครับ แล้วก็มุมนี้ทั้งหมดนะครับ ก็จะเป็นเหมือนที่พักผ่อนหย่อนใจ เป็นที่นั่งเล่นนะครับ อ่า เห็นไหมฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวครูอ๊อฟต้องขอลาไปก่อนแล้วพบใหม่ อี พี หน้า ครูอ๊อฟขอแนะนำสวนหินโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ห้าสิบห้า จังหวัดตากนะครับ หากท่านผ่านไปผ่านมาแวะกาแฟกอไผ่แล้วก็แวะมาเดินชมได้นะครับที่นี่ บ๊ายบายครับ